เปลี่ยนแผนนะทุกคนเนาะมีนาก็เลยไปปั๊บซะ ไปแล้ว ปามันฟุดลงมาพุ่นนะทุกคนโอ้คือพ่อสมศักดิ์เขาบ่เคยไปอ่ะนะจะเคลื่อนมาพอเนาะ
บ่
บ่เคยไปห้าหกจะเคลื่อนบ่
เคยไปสายนั่นจักเทื่อ
บ่เคยถ่ายไปทางนั้นจะเคลื่อน
บ่
เคยบ่เคยจะเทื่อแม่ก็ยังบ่เคยอายุสี่สิบปลายปีแล้วยังบ่เคยไป
ว่าแม่ก็บ่เคยไป
เอออันอายุสี่สิบปลายปีบ่เคยไปนามอนจ้าเทื่อบ่เคยเห็นจักเทื่อเลย
ใช่ป่ะ
อ้าว
แท้ๆนี่
อู้
ตกสิบตกที่ร้อยสักเนาะ
บ่
เคยไปจักเทื่อนะ มีนาทีแรกว่าจะมีนาไปมันพันค่ำมาทุกคน
แม่ทุกคน
สี่ห้าโมง
สี่โมง สบายดีเด้อทุกคนเอ่ยสบายดีกับตอนแรงทุกคนเนาะ ก็คือพากันไปคุยไปอย่างมาแล้วมาพักผ่อนแหงทุกคน บัดมาพ่อสมศักดิ์กับแม่คูณอันนั้นเรียบร้อยแล้วนี่ เซาะเซาะอันนี้ยังออกเรียบร้อยหมดแล้วทุกคนเซาะตัดอันนี้ยังเรียบร้อยหมดละ เมียก็เอาเอาไทเกอร์เมื่อกี้ทุกคนเนาะ
อ่ะป้าก็สิไปว่าบัดนี้
เลื่อยว่าแม่ยางอะนะ
ป้า
ทำรอยไปนะ เลื่อย
เป็ดเบียร์
นี่ ตีน้ำตาลมาเอาอัน
ไปแล้วอ่ะ
เออกูยอม
ตีน้ำตาลว่าเพื่อแปดเบียร์
น้าไม่ได้ไปบ่นะ
บุญผู้ยุ่งเงินไม่เรียกเงิน มีนาว่าสิไปแต่ว่าไม่คูณไทเกอร์อันพอต้องสักไปแล้วก็ญาติทุกคนเน้องเพราะว่าเดียวก็มีคนอยู่เวียงเหือนที่ปีห้องไปเหือนบางเทื่อแบบ ไปดึกไปค่ำมาค่ะนะแล้วก็เดี๋ยวมีผู้อันเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินให้กินทุกคนเนาะมีนาก็เลยว่าบ่ไปซะ นี่แต่ว่าคนคือหมดละ ทุกคนอย่างของพวกอันนั้นท่านต้องสักไม่คูณซ้อมหมดแล้วนี่อยู่ทางลุ่มพูนเนาะแต่ว่า ตัวนี้ก็คือเป็นอย่างของข้าเจ้าวันที่มีนาว่าจิตร้อยเป็ดร้อยกว่านะทุกคน แต่ว่าข้าเจ้าโบซ้อมานี่เลย อ๋อ
โนโมนามอน
โซยูนามอน อัน พอสมศักดิ์เขาบ่เคยไปอันนั้นจะเคลื่อนมาพอเนาะ
บ่
บ่เคยไปห้าหกจะเคลื่อนบ่
เคยไปสายนั่นจักเทื่อ
บ่เคยถ่ายไปทางนั้นจะเคลื่อน
บ่
เคยบ่เคยจะเทื่อแม่ก็ยังบ่เคยอายุสี่สิบปลายปีแล้วยังบ่เคยไป
ว่าแม่ก็บ่เคยไป
เอออันอายุสี่สิบปลายปีบ่เคยไปนามอนจ้าเทื่อบ่เคยเห็นจักเทื่อเลย
ใช่ป่ะ
อ้าว
แท้ๆนี่
อู้
ตกสิบตกที่ร้อยสักเนาะ
บ่
เคยไปจักเทื่อนะ มีนาทีแรกว่าจะมีนาไปมันพันค่ำมาทุกคน
แม่ทุกคน
สี่ห้าโมง
สี่โมงปลายละ
เออตกกลางทาง
โอ้คือว่าฝนตกบ่แม่นวะ
เออยังต้องทาง ไปโซนได้เป็นมัดเลย มันเป็นเป็นเป็นมาเลซื้อนั่นน่ะ
ตกดอกเนาะ
ฝนก่อนเนาะ
อืม
ฝนใหม่ละนะ แต่ว่าเป็นยังดอกนี่เบิ่ง ตาก็จะติด ทันกลัวทุกคนเนาะ
พอดีเต็มรถพอดี
ผู้ดีงามเลย
พอดีงาม
เออ อ้าว
เดี๋ยวซีพากันออกไปแล้ว
นั่ง
เอา
เออเอาเอา
ลงคอยผูกคอเขาจะบอกแล้ว
เดี๋ยวซีพากันออกไปแล้วนี่ ไปนำกันสี่คนทุกคนเนาะ พ่อน้ำศักดิ์ก็บ่เคยไปแม่คุณก็บ่เคยไปจ้าคนทุกคนเลย แม่คุณว่าอายุจนแบบซ้ำนี้แล้วบ่เคยไปอันนามอนไปห้าน้ำหูจักเทื่อว่าซั่น เคยไปเทื่อนึงเทื่อนึงซ่องเทื่อทุกคนเอาไปกับไอ้โต้ยอู้ตอนนั้นพูดละกะ ไปลิ้นบุญทุกคนเอาไปลิ้นบุญซุ่มเฮือนกับไอ้โต้ยตอนนั้นหั่น นี่จะเอาไปได้ไทเกอร์ไปได้รวมทั้งหมดห้าคน อายเอ้ยเพื่อนหั่นแล้วก็พ่อศักดิ์แม่คูณคนเอาไทเกอร์ไปแล้ว ตามออกไปส่งทุกคนโดดๆทุกคนเอ้ยตั้งแต่เฮ็ด เฮ็ดเบาอย่างเบียอย่างมากันน่าจะแม่นที่ห้ากับไปส่งไก่ที่พ่อสมศักดิ์ห้ากับไปส่งไก่กันมีแต่ตัวนี้เลยทุกคนเพราะว่า อ่าก็คือ พ่อสมศักดิ์บ่ได้เอาค่าน้ำมันอย่างไรทุกคนเอาพ่อสมศักดิ์เอาแต่ซองแสนกีบ ซองแสนกีบก็ประมาณ อ่าเบิ่งประมาณสามร้อยทุกคนเนาะสามร้อยสี่ร้อยนี่แหละเพราะว่าพ่อสมศักดิ์เพิ่นบ่เคยเห็นทุกคนเนาะเพิ่นบ่เคยเห็นอันนั้นนะ พ่อสมศักดิ์เพิ่นบ่เคยเห็นหน้านึงผมเคยเห็นนั่นนามอนเพิ่นก็เลยว่าแบบต่างอยากไปเบิ่งไปลิ้นได้หั้นนะเพิ่นก็เลยเอาค่าน้ำมันแต่น้อยเดียวทุกคนเนาะ ไปกลับ นี่มันฝนตกมาทางนะพูดทุกคน นะ เปลี่ยนแผนนะทุกคนเนาะมีนาก็เลยไปปั๊บซะ อืม ไปแล้ว ปลามันฝนลงมาพุ่นนะทุกคนโอ้คือว่าสิไปกี้คันว่ากรีดยางตอนว่านหันตายเลยนี่ เพราะว่ามื้อนี้ตอนช่วยฝนกระตกมาแห้งๆเนาะทุกคนเนาะ โอ้บรรยากาศ แดดแท้แดดว่ะ ไปเดี๋ยวมีนาก็สิไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดฝ่ายนี่มีนาต่อเลยทุกคนเนาะ ไปเฮ็ดเวียกเฮือนกะเดียว สิมาเฮ็ดอ่าน้ำว่านทุกคนเนาะน้ำว่านสาลีแม่คูณซื้อสาลีมาอยากก็รู้สึกยากยากไม่อยากเลยว่าสิเฮ็ดน้ำว่านสาลีกิน ออกไปตอนนี้สี่โมงทุกคนเนาะโอ้ขี่บอลพุนก็ประมาณชั่วโมงปลายเลยทุกคน แต่ว่าคันพร้อมสักบ่ฮู้ทางแบบบ่ค่อยลืมทางมันก็ยากอันนั้นหน่อยนึงทุกคนเนาะ นี่อันนี้เดี๋ยวสิอันนี้ก็คือสิเอาไปเฮ็ดฟืนทุกคนเนาะทอนไว้เฮ็ดฟืนเพราะว่าเขาดังฟืนตัวนี้นี่ลุกยากยาก สิเก็บอันนี้นี่ไว้เฮ็ดฟอกเฮ็ดฟืนอย่างนี้ ให้มันแห้งแล้วก็เอาไปดังไฟ พวกมีนาเงาเอากวาพุ่นทุกคนเนาะแต่ว่าแม่คุณกับพ่อต้องสักค้นมาแล้วได้ยินเสียงป๊อกป๊อกป๊อกมีนาลุกมา <laughs> พอดีแล้วล่ะ พอดีแล้วแล้วก็เลยแม่คุณกับพ่อสักคนก็เลยมีนาก็ไปฮับไทเกอร์ฟ้ามาไทเกอร์ก็ฟ้าไปนำทุกคนเนาะอู้มือมาแล้วก็เราสิตกมาแล้วทุกคนเลย นะเมื่อกี้ยังบักกะแดงแจอยู่นี่มือมาแล้ว พาเดี๋ยวไปเฮ็ดเวียกเหือนแล้วกะเดี๋ยวเราไปอะไรกันทุกคนเฮ็ดน้ำบ้านกัน อุ้ยตัวอะไรนี่ <laughs> เดี๋ยวมาเฮ็ดแนวกินทุกคนเนาะแต่ว่ามีหนาสิ นี่ ตัวปลาไม่คุณซื้อมาไว้แต่ซ่องซ่ามือล่างทุกคนเนาะไม่คุณ ใส่ยังแล้วหมดละเอายังออกหมดละเดี๋ยวมีนาซีมาเฮ็ดอันนั้น กินได้เยอะนี่ มีนาซีมาฟักทุกคนมีนาซีฟักเฮ็ดอ่ะ ที่ไม่คุณเขาเฮ็ดให้มีนากินนั่นตอนนั้นเนาะฟักแรกๆแล้วก็ปั้นแล้วก็ทอดนะทุกคน มีนาลืมใส่ยังได้หรอ ปลาน้ำสาดนี่ทุกคนแบบเวลาน้ำขึ้นสีเห็นป่าขึ้นไล่ไล่เลย อย่างนี้ป่าขึ้นไล่แหง ฟักปั่นซุ่มเลยแหละ เดี๋ยวเฮ็ดกินเฮ็ดหยังแล้วเราจังเฮ็ดน้ำว่านทุกคน แต่ว่าห้ากันนึงเข้านี่ ห้าก็ค้างให้เข้า <laughs> ใครเข้าแล้วแล้วก็เดี๋ยวเกียมเครื่องเฮ็ดนะอยู่เนาะกินทุกคนเนาะ แม่แม่อยู่เส้นเนาะอ้าวคือไม่ใช่คุณบันนี่ หาทางลงบ่เจอได้หั่น บ่ได้กินโดนโดนแล้วทุกคนตั้งแต่แม่ครูที่ได้กิน ตั้งแต่ปีก่ายปีก้อนพุ่นนะปีอ่าปีก่ายแหละแม่นแหละ ปีก่ายก็มันแบบต้นต้นเดือนพุ่นนะ แต่โดนเราไปคุยกันกินแล้วมีนาก็บ่ได้เฮ็ดกินเลย ฟักฟักทอด บัวสิเฮ็ดให้กินท้าเห็นตัวปากเลยว่าเอามาฟักซะ ตำจากสองสามอันพุ่นเนาะ สิเฮ็ดอ่า เฮ็ดทอดอันนี้นี่ทุกคนแล้วก็เดี๋ยวสิเฮ็ดข้าวผัดเพราะว่ามื้อเช้านี้มีคนหุงข้าวไว้ หนึ่งหม้อ แต่บ่มีคนกินไม่นานก็เลยว่าสิเอามาผัด สับสับสับ อ้าว สะเทือนอีก เดี๋ยวไม่เอาฟักตัวปลาก็ทุกคน ฟักเหมือนนี่แหละได้อยู่ประมาณ สี่ห้าอันคนเนาะ เฮ็ดข้าวผัดต่อทอดไข่ดาว สูตรเดิม มา มาปอกสาลีกันทุกคน หอนแท้หอนว่ะ สาลีน้อยทุกคนตัวนี้เป็นสาลีใหญ่เลย ถ้ามีงานมันจะเฮ็ดกินแล้วก็จะเฮ็ดน้ำบ้านแต่ว่าเฮ็ดน้ำบ้านก่อนซะ เพราะว่าเฮ็ดกินมันยังมันยังแบบยังแจงยังแรงอยู่ทุกคน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะบ่แซ่บมันเย็น บ่ฮู้ไม่ควรซื้อนะเพราะจะมาซื้อเมื่อวานนี้สาลี สาลีข้าวโพด โอ้คนเต็มห่วงดีขนาดเพราะเป็นคนปลูกอยู่นากำลังใหญ่ทุกคนเนาะ กำลังใหญ่น่าจะประมาณพอเลยเพราะว่าปกติหั่นก็คือที่เฮาปลูกทุกคนเนาะดำนาปีกายนี่ก็เดือนเดือนเจ็ดทุกคนเนาะการพอดีได้กินได้แต่ว่านี่เฮาดำนาไว้เฮาก็เลยบ่ทันได้กิน เคเค อยู่ว่ามีนานะเฮ็ดคือเฮ็ดสาลีแล้วคือห่านข้าวโพดนะทุกคนข้าวโพดตัวที่เขาจะเฮ็ดข้าวโพดพันธุ์นะนะ บ้านมีนาปลูกอะนะ เออ ลืมว่ามือจับอันนั้นนะประจับอันตา ปอกไปก่อน แม่คูณฮอดแล้วบ่ทุกคนปานนี้ จึงว่ายังบ่ฮอดเนาะ ถ้าก็ออกไปวางสี่โมงครึ่งนี่แหละ สี่โมงครึ่งห้าโมงหยัง รถ รถรถเอาหนัก แม่คุณบ่เคยไปจ้าเทื่อเลยทุกคนเนาะเพราะ ก็เลยว่าโอ้คันแม่คุณให้แม่คุณไปซะเพราะว่า มีนาก็เคยเห็นมารับ แล้วก็บ่มีผู้เฮ็ดเวียกฮ้อเวียกเรือนใดก็เลยว่าอยู่ซะ เพราะว่าไทเกอร์ก็ไปนำทุกคนเนาะ เดี๋ยวมันสิวุ่น ไปหมดเดี๋ยวรถบ่พอนั่ง พากันดำนาแล้วหมดแล้วทุกคนเลย เริ่มทยอยกันดำนาหมดละ เพราะว่าน้ำมาทุกคนเนาะน้ำเข้าซ่องมืออีกซ่องมือมาดำนาแล้วเลย น้ำน้ำท่วมซ่องมือนะ อีกซ่องมือมาก็คือดำนาเรียบร้อยหมดเลย หมดขนาด ใครจะไถ่ไว้คนเนาะแบบไถ่โคนไว้นะคะจะแล้วมันได้กลับมาไถ่อีก ซัวสิได้นั่นค่ะแต่เอ่ยเนาะ ไถ่โคน มันจะแมวรักกินอะไรมีหนาบ่ เฮ้ อยู่เหือนคนเดียวเลยต่างๆก็ไปซอยเวียกไอ้ตุ้ยพูน ต่างๆไปซอยเวียกไอ้ตุ้ย ไอ้ตุ้ยไอ้ตุ้ยสั้นห้าว่างเสาเลยแต่ว่าพวกมีนาขาขุดเบียร์ยางนี่ทุกคนขาขุดเบายางก็เลยว่าบ่ทันได้ไปซอยเพราะว่าเพิ่นเพิ่นเทเทพื้นเนาะทุกคนเนาะ ก็เลยว่าตอนๆแล้วเวียกตอนถ้าก็เอาไปวางสามโมงปลายแหละ สามโมงปลายสามโมงครึ่งไปซอยเวียกไอ้ตุ้ย เพราะเพิ่นก็บ่มีคนทุกคนซอกจ้างยากนะเดี๋ยวนี้นะนอกจากให้ให้เขาเจ้ารับเหมาสินะ แต่ว่าอยู่บ้านมีหนานะทุกคน เป็นน้ำยิ่งกับบ่ฮู้เลยแต่แบบว่าเวลาเทพื้นเทเอยก็คือสิบ่ได้จ้างเลย ส่วนหลายสิแบบเออมีพี่มีน้องคนหรือว่าไทบ้านไทเมืองก็เอิ้นเขาเจ้ามาเทซอยจังซี่นะเทซอยแล้วก็เออเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่ให้เขาเจ้ากินสิเนาะสมมุติเทแล้วก็ อ่าอิหยังก็ เฮ็ดเลี้ยงหั้นบ่เลี้ยงน้ำเก๊กฮวยบ่ เลี้ยงน้ำเก๊กฮวยเฮ็ดแนวกินอยู่แนวกินให้กินสินะตอนแรกแล้วก็มากินข้าวกินเอยสินะ บ่คันถ้าเทแล้วตอนสวยก็กินข้าวสวยสินะ บ่ได้จ้างเลยทุกคนส่วนน้อยที่ได้จ้างก็ ฮีนแฮ่ฮีนเอ่ยก็บ่ได้ซื้อนะทุกคนมีแต่แบบ อ่า ไปเก็บเอาอยู่ก่อนอันนั้นทุกคนเนาะเก็บเอาอยู่น้ำคลองเนาะขี้ซอกขี้ทรายหยังก็บ่ได้ซื้อนะอยู่บ้านมีนานะไปตักเอา ไปตักเอาอยู่พู้นคันว่าเอา คันว่าแบบไผสิเอาไปขายเป็นรถใหญ่ๆต้องแบบต้องได้จ้างเขาเจ้ารถจกรถเอ่ยคน นี่คันเราเอามาปลูกฮ้อปลูกเรือนก็คือเราสมมุติมีรถใหญ่หรือว่ารถอีแตนอิหยังซี้ก็เอาลงไปนำคลองซี้นะมีทางลงไป ลงไปนำคลองแล้วก็ไปเอาเป่าอิหยังไปตักใส่เลยซี้นะก้อนหินก้อนเอยก็อย่าบ่ได้ซื้อทุกคนเนาะคันถ้าแบบมันมันมันบ่หลายแรงเดะ <laughs> จ้างคนไปเก็บไปเซาะเอาเนาะอยู่พี้แม่นอู้อิหยังก็เป็นเงินเป็นคำหมดก้อนหินก้อนทรายราคาหินนี่แบบแพงขนาดพ่อมีนาก็พ่อมีนาก็เฮ็ดเวียกส่งสายส่งเอยคนอยู่บ้านเวียกส่งสายส่งเอยแต่ว่ามันบ่ค่อยอยู่อยู่แถวในเมืองมันก็ได้ขายดีอยู่แต่ว่าอยู่แถวเขตนอกบ่แบบไปเอาอยู่เขตนอกมาหั้นนะอืมอู้แมวสิค้างนำไว้ไม่น่าลืมค้างนำไว้ดื้อแท้มิดแฮงทุกคนอยู่เรือนคนเดียวนะมิดมิดเพราะว่าอยู่บ้านก็คือมิดอยู่แล้วนะทุกคนเนาะอยู่บ้านนี่ก็มิดอยู่แล้วแฮงแล้วมิดอีกเพราะอยู่เรือนผู้เดียวไทเกอร์บ่อยู่แล้วแฮงมิดนะเรือนนะตาดื้อๆสวยว่ะเอาอีซะบ่ได้กินน้ำหวานสาลีโดนแล้วอยากกินแฮงทุกคนแต่ว่าบ่เห็นเขาเจ้าเอาสาลีมาขายหั้นนะพอดีแม่คูณเห็นอันพอดีแม่คูณซื้อมาเลยว่าจงไว้เฮ็ดน้ำหวานเด้เฮ็ดน้ำหวานใส่สาคูทุกคนเนาะมีนาไปซื้อสาคูมาซองถุงน้อยเอามาแช่ปะไว้คันแม่นอยู่บ้านมีนาหั้นนะคันอยากให้มันได้หลายทุกคนสาคูหั้นนะสิบ่ได้แช่เดะสิเอาเคี่ยวนำให้มันสุกหั้นนะมันก็ได้หลายมันก็ตึงดีแอ้งคือบางแท้ <laughs> ไปน้อยเดียวนึงบางแฮงๆอืมพากันกินข้าวข้าวที่ว่าข้าวเช้ากับข้าวเช้าข้าวสวยกับข้าวสวยทุกคนเพราะว่ามากินข้าวประมาณสิบโมงปลายแล้วสิที่ได้กินข้าวเพราะว่าสิอาบน้ำอิหยังแล้วสิบโมงปลายสิบโมงครึ่งนี่แหละได้กินข้าวนะแบบเมื่อยแฮงไปนอนแบบสลบเลยนะทุกคนจนบ่ฮู้เมื่อเลยว่าเพราะว่าตั้งโมงปลุกไว้หั้นน่ะตอนตั้งโมงปลุกไว้สามโมงหรือหรือจักโมงวะบ่ายสามบ่แล้วพอดีแม่คูณเข้าเข้าไปปลุกแม่คูณเข้าไปเอิ้นใส่ว่าไปรับน้องให้แหน่เด้อเพราะว่าแม่คูณอ่าแม่คูณเซาะอันเบี้ยยางอยู่หั้นนะคูณเซาะอันนั้นอยู่นางก็เลยฟ้าวตื่นมาไปรับไทเกอร์มา นอนหลับแบบบ่ฮู้เมื่อเลยผมว่าเมื่อยแฮงทุกคนเพราะมีนาบ่เคยขุดจ้าคือใดตอนขุดตอนนั้นมีนาก็บ่ได้ขุดมีนามีแต่ไปฟันอันนั้นซื่อๆเพราะว่าจ้างเขาเจ้าขุดอันนั้นมันหลายนี่แล้วก็ดินมันก็แข็งอีก ไม่ได้ขุดจักเทื่อแบบมันร้อนเฮ็ดเวียกมันร้อนขุดสิทุกคนพัดได้ขุดได้งัดอีกป้าเมื่อยสุดๆเลย มื้อแลงนี่แบบ นอนนี่คือสิรู้สึกเลยทุกคนมื้ออื่นเช้า ลุกมานี่ ปวดตนปวดโตเลย อีกหันประมาณ สองสามร้อย ทุกคนเนาะเอาปะไว้ให้พี่น้องคันถ้าสมมุติว่าบ่มีคนเอาหันก็เฮาก็สิได้ขุดให้เขาเจ้าหมดเลย แต่ว่าอันนี้มีพี่น้องเพิ่นอยู่บ้านนี่เพิ่นสิเอา สองสามร้อย ก็เลยว่าจงไว้ให้เพิ่นเนาะเพราะว่าเพิ่นสิเอาไปปลูกสวนอยู่เทิงพู้น เทิงภูนะ แต่ก็ถ้าเพิ่นเขาเจ้าถ้าเขาเจ้าสิปลูกทุกคนเนาะประมาณ เดือนเจ็ดเดือนแปดพู้นแหละเขาเจ้าปลูกนะ ว่าแล้วไร่แล้วนาก่อนหั้นนะทุกคน ว่าเฮ็ดไร่เฮ็ดนาก็ต้องแบบได้ใช้เงิน ส่วนหลายอยู่บ้านนี่เขาเจ้าบ่ค่อยดำเองทุกคนถ้านาบ่น้อยอีหลีหั้นนะ มีแต่แบบคนเก่งๆที่เขาเจ้ารับเหมานาหั้นดำเอง อันนี้แล้วแบบว่าอั่น เจ้าส่วนหลายมีแต่รับจ้างรับเหมารับเหมาหมดเลย แต่มันก็สบายอย่างหนึ่งทุกคนเราบ่ต้องแบบได้อิหยังหลายหั้นนะ มีแต่บอกข้อยบอกเขาเจ้าว่าเออใส่กาน้อยใส่กาหลายจั่งซี้เนาะอู้สะเด็นออกหมดเลย แล้วไร่แล้วนาแล้วก็มีแรงแล้วทุกคนเอ้ยบ่มีเวียกอิหยังแล้วบัดนี้นะ มีแต่ท่าแต่กรีดยุกกรีดยางนี่แหละกรีดยุกกรีดยางก็หัวปิ้นทุกคนว่าแล้วยังเหลือใจอันมื้อวานนี้ฝนลาดยาง มีน่าจะสิให้ทุกคนนะคะว่าเครื่องส่วนก็ยังขายอันนี้หมดส่วนน่ะกรีดเมื่อยแท้เมื่อยว่าทุกคนเนาะ สามสี่ ชั่วโมงซั่วสิแล้วบัดว่าสิไปยอดแล้วว่าฝนมาหาใส่ หมดเลย ค่อยเฟลเลยอะ ซอยปะไว้ ว่าสิโทรหาแม่มีนาก็บ่ได้โทรซ้ำว่า ว่าอยู่หลวงพระบางเพิ่นน่าจะดำนาบ่ทันแล้วนะทุกคนเนาะเอ้อ อื้อ นี่คือปาดมือ ซอยให้ไว้แล้วก็เดี๋ยวไปค้าน้ำให้เลยทุกคน เดี๋ยวมีนาซอยก่อนเพราะว่าทะลวงทุเลแฮง มา มีนาปรุงเครื่องเรียบร้อยแล้วทุกคน บ่ว่าใส่หยังเดียวแต่ว่ามีนาใส่ไปหมดเลย <laughs> มีนาลืมนะที่แม่คุณเฮ็ดตอนนั้นทุกคนบ่ได้เฮ็ดโดนแล้วลืมนี่ ลูกซีนป่า อ้อแซ่บจ้ะ เฮ็ดตัวใหญ่เลยทุกคนเนาะ ใส่ถุงมือหน่อยนึงเดี๋ยวมันสิแสบมือ เขาทำมือมีปีมา เวียดนามแล้วเดี๋ยวมันสิบ่สุกทุกคน เดี๋ยวน้องจะบ่สุกอืม นี่นะคะมอนอมอนอมันเอ็ง ห้องมือขาด <laughs> ทราบว่าใส่ถุงมือกันบ่ให้มันนั้นเข้า อู้ อยากเฮ็ดใหญ่ได้ทุกคน ถุงมือขาดได้จังไดนี่ เว้ย นี่ อ่า โอ้ได้สี่อัน ได้น้อยเถอะ น้ำมันก็หมดอีกตายปะนี้ ไปไปซื้อน้ำมันได้นี่ มีหน่าบ่ได้แวะตลาดคนฟ้าพาไปเกอร์แล้วมาบ่ได้ซื้อเผ็ดดิบซ้ำสิตำเจียวเผ็ดดิบอยู่บ่นี่ มีเผ็ดตำ หัวหัวย่องหมด เฮ็ดเวียกทุกคน ออกคลิปบ่ได้ขี้ร้ายขี้ร้ายคนเนาะ เฮ็ดแต่เวียกบ่ได้ไปไสก็เลยว่า ไม่ได้ทำสวยนะคะ อืม ได้ละมั้งตอนนี้รู้สึกว่าคือเป็นหน้าๆทุกคน ไปออก บางแล้วแต่ อืมได้สี่อันนี่ ให้ดู คนช่วยช่วยช่วยแคปรูปให้หนูด้วยนะคะ <laughs> โอเค เอาคือมันแห้งทุกคนป้าก้อนมันพูนะเพิ่มมือทุ่งมือมีนะ พอละ ใส่ถุงมือแท้ว่าสุดท้ายถุงมือขาด เรียบร้อย เดี๋ยวเก็บให้น้ำบ้านกันต่อไป มา สักครู่ ปล่อยลงไปเลย มีน้ำมักมาสักครู่กัน เขี่ยแห้งเดี๋ยวนอกแตก บ่ได้กินอันอันนั้นซาคูดูหน่อยเลยทุกคน นี่ก็อัน จะเอิ้นว่าขนมแนบซาคู นี่นะบ่ได้กินโดนอ่ะ อืม ต้มไว้โดนเตอร์ได้นี่ทุกคน งานลืมปรุงคืออันนั้นเลย เดี๋ยวใส่เกลือไปนิดนึงก่อนเดี๋ยวน้อยจ้าว้าย อือ ใส่เกลือลงไป ติดอันนี้ลงไปปะกะไร ตายแท้ บ่เค็มบ่เนาะทุกคนเนาะ มองจนเสี่ยงลงเลย ใส่น้ำตาล นี่ค่ะสาคูนั่นเลยฟูแล้ว หนึ่ง มักหวานคนเนาะสอง อันนี้สามเดี๋ยวกินบัวนะเราจังใส่ไหม ทาบ้านแล้วก็ยาทุกคนเนาะ อืม เขาได้กินสาคูหมดแน่แบบนี้นะ มีนายาน้ำน้ำยาน้ำลายพูมีนาตักออกเมื่อกี้ เดี๋ยวจักหน่อยสั่งจังเอาซาลีใส่ทุกคน สาคูท่งน้อยซองท่งได้ไล่เลย นี่ มาเดี๋ยวเปล่า แล้วเดี๋ยวทาน้องฟุตจักหน่อยแล้วเดี๋ยวเอา อันมาลงกันสาลี มา สาคูน่าจะสุกแล้ว มั้ง <laughs> น่าจะสุกแล้วแล้วก็มั้ง เฮ็ดนี่เดี๋ยวเราเดี๋ยวเกียมผัดเขาทุกคนเนาะ ผัดเขา ใส่ ใส่ลงไปเลย อย่าให้เหลือ โอ้อย่างนำอย่างยักษ์ล่าอยู่นั่นนาวัน เดี๋ยวต้มสลีเนาะให้เปื่อยแล้วก็เดี๋ยวว่าซีไก่ซีปรุงเดี๋ยวเอากะทิลงทุกคน นี่ เอออืม อืม มากินน้ำหวานน้ำกันเด้อจ้ายังบ่สุกเทื่อ ไปเดี๋ยวถ้ามัน อ่านักน้อยแล้วเดี๋ยว ใส่กะทิแล้วก็ปรุงกันทุกคน เฮ็ดของกินต่อ นี่มา มันพอละ เดี๋ยวเอาลงก่อนโอ้ติดเลยอ่า เดี๋ยว <laughs> กินเลยอ่าเพิ่งน้ำมัน นี่พอดีหมด แต่แค่ได้ทุกคน ถ้าไปดูที่เฮ็ดข้าวผัดก่อนแต่ว่ายาเถอะเดี๋ยวพออันนี้ปะไว้ก่อนนะเดี๋ยวจังผัดเขา มีนาว่ามีนาบริแกะซิมเลยมีนาบกล้าซิมมันขาวแหง อืมเดี๋ยวปะให้น้องแฮมจักหน้อยแล้วก็จังมาปีมันทุกคนเนาะถ้าเดี๋ยวน้องชี เป็นอันมุ่นเต็มเลย ไปนั่งทากันแทนแทนเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน เนี่ยไฟข้าวผัดเฮีย ไว้ให้ทุกคนเลยมันไข่ดาวกรอบนอกไม่นอก กรอบในไม่นอกอันนี้มันนะแฮมเห็ดแฮม สุกอยู่เด้ทุกคนแต่แซ่บอยู่เด้เนาะเพราะแม่แต่แซ่บบอก คือข้าวจี้เลยเนาะอ้ายบ่ได้ คืออันข้าวจี้อยากเราจะกินข้าวจี้ตอนเช้าทุกคนเดี๋ยวปกไว้ก่อนเดี๋ยวโทรหาแม่ขูดกับพ่อมศักดิ์บ่ฮู้ว่ามาแล้วได้ยังเนาะเดี๋ยวถ้ากินข้าวพร้อมกัน จะแซ่บ เดี๋ยวไปเบิ่งน้ำว่านทุกคนนี่โอ้ยพี่ไม่ไหนคิดว่าน้ำลายน้ำก็บ่ได้ลายทุกคนเนาะก็พอดีโอ้มือบาด นี่ นี่ถือสีขี้ลายแต่ก็เฮ็ด น่ากินเป็นหลายอยู่เด้อแซ่บอยู่เด้อ เฮ็ดเป็นแต่แซ่บบ่แซ่บอีกเรื่องนึงทุกคนเนาะมาเดี๋ยวถ้าแม่คุณพร้อมสักไทเกอร์มาละกะเดี๋ยวกินข้าวกันทุกคนมา อืมหอมๆแม่ก็รู้สึกหิวข้าวเลยเนาะเพราะว่ามื้อนี้กินข้าวเทื่อเดียวทุกคน ตั้งแต่ตอนไปขุดยางมาพุ่นนะไปไปกัน